ต่อหัวเสือต่อคุมลายห้างข้างหน้าครับ ขายเป็นโลเป็นขีดพี่น้องเอ้ยโลละ500 บาท กล้วยหอมเป็นตาแซบปีกล้วยก็มีครับหน่อไม้เผา ผักกระถินแล้วก็มีหยวกกล้วยใส่แกงไก่กินแซบติบข้าว60 บาทพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าที่ริมโขงตลาดนัดไทยลาวบ้านนาตำบล บ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมีทุกเช้าวันอังคารกับบรรยากาศวิถีชาวบ้านคนริมโขงบ้านบึงลมบ้านนาดบ้านกลางเอาสินค้าอาหารธรรมชาติมาวางขายครับพี่น้อง8 โมงเช้าครับกับบรรยากาศวิถีสองฝั่งโขงไทยลาวอาหารบ้านๆพี่น้องครับเราหากินของป่าของแซ่บอาหารตามฤดูกาลในช่วงหน้าฝนครับ คนมาเลาะซื้อเครื่องหลายๆพี่น้องครับเป็นตลาดชุมชนจุดนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณ30 กิโลเมตรครับพี่น้อง มาก็ มากกระบกผลไม้เมืองลาวพี่น้อง โดยครับ อะโวคาโดครับร้านนี้ครับพี่น้อง แม่ค้าฝั่งลาวกำลังย่างขึ้นมาขายเครื่องครับ หนังเข้มแล้วก็มั่มพี่น้องร้านนี้ขนาดนี้ หมากเพชรหน่อไม้กระแสนครับร้านนี้ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ประชาชนครับมาท่าซื้ออาหารป่าธรรมศาสตร์หลายแห่งพี่น้องเต็มริมโขงเลยครับตอนนี้นะส่วนแม่ค้าฝั่งลาวนี่กำลังเอาเครื่องขึ้นมาวางขายครับ โอ้คนหลายแห่งพี่น้องเอ้ย
เมาคุกจ้าถุงละ20 บาทจ้ะแม่จ๋า ซาวเดียวจ้า คุกก็ซาวไม่คุกก็ซาวจ้า ซาวเดียวจ้ะซาวเดียว ถุงละซาวละซาวเลยจ้า
ข้าวเม่ากอยพี่น้องมีขายแล้วครับที่บ้านนาดครับอันนี้กอยวะครับไอ้เนาะหัวมันเนาะไอ้เนาะ
นี่หัวมันอ่อนจ้ะ
หัวมันอ่อนเนาะโอ้ใหญ่เนาะครับเนาะ หัวมันอ่อนครับ แล้วก็มีปลาครับพี่น้องปลามีอยู่2 จานครับ เป็นปลาเก็ดปลาขาวนะ กอยลายแห้งครับแล้วก็มีหน่อไม้สังไพรกระปูนาครับร้านนี้ครับพี่น้อง ปลาข้อน้อยก็มีแล้วก็มีปลาเครื่องปลาแค่ตัวผู้ใหญ่ปลากดก็มีครับ
คนก็ขายแหกมา
วันนี้ครับ Mekong on tour พามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาว ริมโขงบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมสุดยอดตลาดขายของป่าอาหารธรรมชาติวิถีชาวลาวมาขายข้ามน้ำโขงมาขายที่ฝั่งไทยพี่น้องครับปลาแค่ปลาครึ่งตัวบักใหญ่ครับพี่น้องแล้วก็มีปลากดอยู่ประมาณ 4-5 พวงครับ อาหารแบบสดๆเลยพี่น้องครับบรรยากาศสุดยอดหลายในการเดินทางมาเที่ยวชมอาหารธรรมชาติตื่นเช้าๆ8 โมงเช้าพอดีในการมาเที่ยวหากินอาหารป่าธรรมชาติครับพี่น้อง นี่จะเป็นร้านขายผลไม้ครับ มันจะเป็นต่อคุมครับพี่น้องนี่นะนี่ ต่อคุมมีอยู่ประมาณ6กองครับ มาเพชรหลายขนาดครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศคนนะป้าโถ คนมาซื้ออาหารหลายกว่าแม่ค้ามาขาย อาหารพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปชมบรรยากาศริมโขงครับ นี่คือบรรยากาศสุดยอดตลาดนัดขายของป่าอาหารธรรมชาติที่จังหวัดนครพนมครับ ฝั่งตรงข้ามคือบ้านปากเป่งเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับ ครับพี่น้องฝั่งลาวนั่งเรือมาขายเครื่องเต็มลำเรือเลยครับพี่น้อง ทั้งพวกเครื่องจักสานทั้งอาหารป่าธรรมชาติหมากเพชรสินค้าเกษตรในช่วงหน้าฝนครับ บรรยากาศคักขนาดทั้งหมักขี้ข้วนกับปูแดงต่อหัวเสือครับ แนวกินแนวแซ่บของป่าประเทศลาวครับ ลายแห้งครับ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ลุยน้ำลุยขี้ตมมาขายเครื่องครับ ต้องมาแต่เช้าด้วยครับไทยมากินของป่าที่ตลาดนัดบ้านนาด ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมบ่อนนี้มีทุกเช้าวันอังคารด้วยครับ มาเที่ยวมาชมมาหาซื้อของป่าด้วยครับ เทาแล้วก็มีหน่อไม้กระแสนครับร้านนี้ครับ เพิ่นขายอยู่ริมโขงเลยครับพี่น้องจะเป็นจุดผ่อนปลนชั่วคราวบ่อนนี้นะ มีเฉพาะวันอังคารด้วยครับมาเลาะกินอาหารป่าธรรมชาติกันได้ครับ
เดี๋ยวเขาจะไปขอสั่งถูก ใครเขียดค่ะ เนาะเดี๋ยวมันจะโลน
เขียดตัวพอดีปิ้งเลยครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องคนมาซื้อเครื่องหลายขนาดครับ เต็มริมโขงเลยครับสุดยอดตลาดนี้ครับพี่น้องตลาดบ้านๆแต่ว่าคนมาเลาะเที่ยวชมแล้วก็มาซื้อแนวกินหลายแห่งครับ เท่าหลายแห่งครับเท่าหน่อยตลาดเท่ากินคือแซ่บครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศครับ คนหลายขนาดพี่น้องเลย ส่วนหลายจะเป็นพวกกระปูแดงกระปูหน้าแล้วก็หมากขี้ขวดแล้วก็มีต่อหัวเสือขายครับในช่วงนี้นะ ต่อหัวเสือหอยเชอรี่ครับแบบต้มสุกเลยครับ บรรยากาศบ้านๆแต่ว่าอาหารการกินมันหลากหลายประเภทครับโดยเฉพาะกระปูแดงครับช่วงนี้เริ่มมีให้กินแล้วครับพี่น้องนี่ครับกระปูแดง ส่วนหมากขี้ขวดนี่เต็มกระตาเลยครับ หลายแห้งครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศวิถีชาวลาวขายอาหารพี่น้อง ต่อหัวเสือต่อคุมลายห้างขนาดครับ ขายเป็นโลเป็นขีดพี่น้องเอ้ยโลละ500 บาท ต่อหัวเสือนะ
ให้แม่เลยลูกเอามา
บรรยากาศนี่คักหลายครับแนวกินแนวแซ่บของป่านี่โคตรหลายเลยครับ บักอีหน่วยบักไงครับพี่น้องแล้วก็มีถั่วลิสงครับร้านนี้นะแล้วก็มีไข่เป็ดครับ หมักเพชร หมักกระบอกครับแล้วก็มีต่อครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูการกินต่อหัวเสือต่อขุมด้วยพี่น้องหลายแห้งครับ ไม่กว่าจะมีขายครับ
โอ้ โลร้อย มันเป็นปูแดงว่ะ ปูแดงมันไม่มีปู
เดี๋ยวใครมากินกับปูแดงนี่มาลูกครับที่ริมโขงบ้านนาดลายแห้งครับพี่น้องทุกเช้าวันอังคารครับ ต่อหัวเสือกับโคตรหลายเลยครับพี่น้อง ตอนนี้คนมาซื้อเครื่องหลายกว่าอาหารพี่น้องแย่งกันซื้อเลยครับอาหารน่าจะพอกันกินมื้อนี้นะครับ เครียดกันหลายๆครับพี่น้อง ส่วนแมงกิโลในทริปนี้บ่ค่อยมีครับ มีแต่กระปูแดงครับ มากินควรหลายแห้งครับพี่น้องนี่ กระปูแดงเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้ครับพี่น้อง ต่อหัวเสือครับขายโลละ500 บาทพี่น้อง แนวกินแนวแซ่บพวกหอยหน้าต่อหัวเสือต่อขุมแล้วก็หมักขี้ขวนกระปูแดงเต็มตลาดเลยครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ตอนนี้ประชาชนนักท่องเที่ยวหลายกว่าอาหารพี่น้องครับหลายแห้งตอนนี้นะนี่ บรรยากาศนี่สุดยอดเลยครับ บรรยากาศครับคนหลายขนาดพี่น้องเลย ปลาคอน้อยครับปลาทึกเบ็ดนี่เนาะ ทั้งปลาคอทั้งกบเขียดพี่น้องเลยกบน้อยนะ
เอาอย่างเนาะมาตักเนาะแม่ค้าครับเดี๋ยว
อันนี้ขายพวกอะไรครับแม่ค้าครับนี่50 บาทค่อยเอา100เด้อเอาคนนี้
อัน
สาวลาวขายกระปูแดงพี่น้อง มาแต่บ้านไหนครับนี่
โอ้เนื้อขนาด
นนศิลาเนาะเมืองท่าแขกนี่วะ สาวเมืองท่าแขกขายอาหารปลาธรรมชาติพี่น้อง ทั้งมักขี้ขวนทั้งกระปูแดงครับกระปูแดงเพิ่งขายพวงละ50 บาทพี่น้องเลย2 พวง100ครับ ได้เลยครับแนวแซ่บในที่ดินครับพี่น้องกระปูแดงครับ มักถั่วฝักยาวมัดละ20 บาทกระปูแดง พวงละ50 บาทพี่น้องครับได้หลายๆครับนี่ครับแนวแซ่บเลยครับพี่น้อง ขอบคุณครับ โดย กระปูแดงปลาซิวครับน้ำขยาครับ ไปรอตลาดลาวมาพี่น้องได้กระปูแดงมา2พวงครับเพิ่นขายพวงละ50 บาทพี่น้องเฮ็ดเมนูยัดอั่วกินหรือว่าเรียกกันว่าหม้อกระปูครับพี่น้อง
บางคนเขาสิเอิ้นอู้
ฮู้กระปูเนาะเอิ้นกันเนาะแล้วแต่เพิ่นที่สิเอิ้นเนาะ
แล้วแต่คนสิเอิ้น
เมนูปูแดงครับ หัวสิไข่ใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็ใส่มะเผ็ดแล้วก็มีซีนหมูครับพี่น้องเฮาสิหั่นแล้วก็ ตำเข้าใส่นำกันครับ ตำข้าวเบียร์ครับ เอาแบบเผ็ดๆเลยไหมเด้อจัดจ้านเลยแม่นจังแซ่บแค่บ่เผ็ดบ่แซ่บ ช่วงนี้กระปูแดงก็ขายอยู่ที่ประมาณโลละ200 บาทต่อกิโลหนึ่งครับ
เป็นเนื้อหมูอ่ะ
เนื้อหมูห่อซับแล้วเนาะซับละเอียดแล้วก็มาตำคลุกใส่กับพวกข้าวเบือมะเผ็ด หัวสีไข่ครับ ใครบ่เคยกินก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้องเฮ็ดคล้ายๆเอาเฮ็ดกบยัดอั่วครับ เผ็ดจัดจ้านแม่นแซ่บครับแห้งมาใส่กระปูมันปูนี่แห้งแซ่บเข้าไป อีกครับพี่น้อง
ไข่แดงๆแล้วไข่อัน ใส่หลายมัน
บ่ต้องเอาแซ่บหลายเนาะ
บ่ต้องเอาแซ่บหลาย
เปลืองเน็ตซื่อ เจ้าแกะแล้วไปยังแม่จังใส่ทีเดียวนะ แกะนะ
แกะบ่
แม่น มันถ่ายตอนที่แบบซี่มันถ่ายบ่ได้ เอาถ่ายลาวมาที่
ลูกนี่
ถ่ายลาวไปเราจะถ่ายฮะ
เอานี่ไปเก็บให้แม่นี่
แต่ลงคือบ่ต้องลงอันเศร้าเฮ็ดรถครับสิเฮ็ดได้ซะ เดือนละคลิปนะ ไปพัก
มาเด้อมาเด้อ
เครื่องมกเครื่องเทศเครื่องยัดอั่วครับ มันก็บ่ยากเนาะเฮ็ดเนาะง่ายๆเนาะ
บ่ยากได้เฮ็ดอันนี้ง่ายง่ายง่าย
ได้เลยครับตัวแรกครับ
ตัวแรก ใส่ไปซี่แล้วมันถือตัวมัน
แม่นแม่นแม่นนี่แม่กระปูแดงนี่ตัวผู้ตัวเมียตัวเดียวแซ่บ
ตัวแม่แซ่บ
มันเป็นหลายกว่าเนาะ
มันนี่แม่นจริงกำลังห้อยไข่
โอ้ ครับกำลังไข่เนาะกระปูเนาะ
ห้อยไข่มันไข่น้อยๆ ใส่เหยื่อมันหลายๆมันก็แซ่บเลย
ทั้งหมดเลย14ตัวพี่น้องเอ้ย14ตัว100 บาท
สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วจ้า
ยัดอั่วกระปูพี่น้อง เป็นกระปูมาจากประเทศลาวครับกระปูแดงครับ ในช่วงนี้เฮ็ดกินแซ่บเพราะว่ามันมันแล้วก็เริ่มไข่ใกล้สิไข่แล้ว
กินเที่ยงเด้อค่ะเด้อมากินด้วยกันเด้อ